สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 3 ค่ะ มีนา เช้าวันจันทร์ที่ 3 มีนา ยายสุ่มจะพามาดู นี่เนาะ เบิ่งดอกบักอื้อยายสุ่ม ยายสุ่มเก็บ โอ้ บักอื้อเพิ่นว่า <laughs> ดอกบักเขือคืน ยายสุ่มเก็บไปกินสองรอบเลยเด้อพี่น้อง กรอบกรอบ เห็นบ่ เพิ่นสิลูกบ่ใหญ่ดอก เพิ่นจะลูกประมาณนี้เนี่ย แต่นางกรอบมากแล้วไม่ขืนเท่าไหร่ แล้วก็กรอบ มะเขือคืนกรอบ ดอกสวยสวย นี่เนาะ ดอกสวยคักเลย พอได้หดฮอดสวนฝั่งพุ้นอยู่ ตื่นสวยมื้อนี้พี่น้อง ยายสุ่มตื่นสวย อย่างเหนืออื่นใดวันนี้ไม่ได้พามาดูแค่ดอกบักเขือคืนกรอบเด้อจ้ะ จะพามาเก็บบวบ โอ๊ย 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 มือทะลืดทะลายหล่มซะเนาะ สิพามาเก็บบักบวบนั่นพี่น้อง บวบ นี่ สิพามาเก็บบักบวบนำ ไปเบิ่งเฮาสิได้จักลูก อุ้ย โอ้ย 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 เห็นบ่พี่น้อง นี่ลูกหนึ่ง อุ๊ย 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 หลุดมือซะ ไปเบิ่งเราจะได้กี่ลูก โอ้ย มันดก ดกนั่นคือดกหยังพี่น้อง ดกใบมัน บ่ค่อยมีหมาก บ่คือฝั่งพุ้น ฝั่งพุ้นใบบ่ค่อยมี มีแต่หมาก นี่ <laughs> นางก็โตวันโตคืนจริงๆ เลย โตเร็ว เอ้า นี่ลูกนี่ใหญ่เบิดละพี่น้อง <laughs> อ่อนซ้อนเด้ อยากแต่งรูปเป็นเด้พี่น้อง สิถ่ายบักอันนั้น ถ่ายบักฟักหอม ถ่ายบักฟักหอมหลายๆ ลูก แล้วก็เอามาเฮ็ดอยู่ อันมันแต่งเอา เฮ็ดหน้าภาพหน้าปกหน้าว่ามันมีจักลูก ยายสุ่มให้แต่งบ่เป็น ได้สามลูกแล้ว อัน คันแม่นมันมีมันเทิงๆ ก็สิแนมบ่เห็นดอกพี่น้อง ใบมันหลาย มันหก ใบมันเยอะ นี่ฟักหอมอีกลูกหนึ่ง นี่อีกลูกหนึ่ง บะบวบนี่อีกลูกหนึ่ง แต่ว่าลูกนี่คือสิอ่อนแฮงโพด คือสิบ่เอาดอกพี่น้อง คือสิเก็บเอาแค่สามลูกนี่ล่ะ เบิ่งยายสมสิพาเบิ่ง คืออันนี้นางออกดอกแล้ว นางออกลูกแล้ว ยอดนี่ เบิ่งนางสิตรงบ่ นี่อีกอย่างหนึ่งนางสิตรงให้บ่ นางจะตรงไหมเนี่ย เอ้ย บักอื้อ บักอื้อ อย่าโพดเด้อคุณพี่ คุณพี่คะ เดี๋ยวน้องโทรกลับ น้องยังไม่ได้อ่านคอมเมนต์ อ่านข้อความเลย เครื่องกำลังถ่ายคลิปอยู่ นี่พี่น้องจ๋า นี่นางกำลังออกอีก บักฟักหอม ยายสมสิปลูกเพิ่มอยู่พี่น้อง เนี่ย ยายสมสิปลูกมาเพิ่มอยู่ บ่แน่ยายสมอาจสิถอนนั่นน่ะ ถอนบักบวบถิ่ม ก็ไม่แน่ ไม่มีอะไรแน่นอน สำหรับยายสม นี่ ท้าวมาหยังนี่ เฮ้อ เดี๋ยวฉันสิเฮ็ดค้างให้เธอใหม่อยู่เด้อ ฉันสิเฮ็ดค้างให้เธอมานี่อีกหลักหนึ่ง ฝังมานี่ ฝังหลักหนึ่งอยู่นี่นะพี่น้อง แล้วให้นางมาพี้ โอเค ปลูกฟักหอมนี่ละขาย รอบหน้าก็สิได้อยู่ดอกสองลูกบักบวบ สงสัยสิไปเอาอันนั้นมาเฮ็ดค้างบักฟักหอมพี่น้อง คลิปนี้ยายสมบ่ได้ถ่ายด้นดอกจ้ะ ถ่ายสั้นๆ นี่ ทำหน้าปกก่อน เอามือเดให้พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะ ถ่ายเฮ็ดหน้าปกก่อน ดอกสวยๆ ของบักอือนี่ ดอกสวยๆ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะพี่น้อง ฝากเบิ่ง ฝากชม ฝากติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ยายสมด้วยเด้อ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกเม้นต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ